งานเข้าอีกแล้วฉัน น้ำหมานกินไม่ยั้งเลย
เฮ้อ มีนัดก๊งกับแก๊งหมือบ้านข้างๆ ต้องรีบไปละ โอ้ย เจ็บหน้าอกชะมัด เป็นอะไรไปนี่ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
โอ้ย ทำไมฉันถึงเจ็บอย่างนี้ เหมือนมีอะไรมาบีบ <laughs> น้ำหมานะเซ่ กินแต่ของมัน ของหวาน ของพวกนี้ทำให้ไขมันไปสะสมที่ผนังหลอดเลือดหัวใจ จนเป็นตะกรัน พอหลอดเลือดเสื่อมสภาพก็จะปริแตก ทำให้ลิ่มเลือดไปอุดตัน จนหัวใจขาดเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยง หัวใจอาจจะหยุดเต้นกระทันหัน จนเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้
โอ้ย ค่อยยังชั่ว ขอโทษนะเจ้าหัวใจ ต้องรีบไปหาหมอก่อน วันหลังฉันจะต้องทำตัวดีๆ หัวใจก็จะสบายไปด้วย
เกือบไปแล้ว
ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ